หัวข้อของผมนะครับก็คือ laparoscopic radical prostatectomy นะครับ ผมเตรียมเนื้อหาในแง่ของการผ่าตัดนะฮะ surgical technique ที่ผม practice อยู่มาร่วมแชร์ในวันนี้นะครับ ผมขอเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดของ ซี เอ prostate ในประเทศไทยก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เตรียม publish นะครับ ก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ โดยดูอัตราหรือยอดการ admit ผู้ป่วย ซี เอ prostate ในประเทศไทยนะครับ ผมแบ่งให้กรุงเทพเป็นหนึ่งภูมิภาคนะครับ จะพบว่าภาคอีสานเราเองเนี่ยมียอด admit สูงที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าแบ่งตามจังหวัดในภาคอีสานนะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่ผมแสดงให้ดูนี้นะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่า ซี เอ prostate ในภาคอีสานเรามีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งที่เราจะพูดต่อวันนี้เรื่องของการผ่าตัดเนี่ยถือเป็น main หลักในการรักษา ซี เอ prostate ที่เป็น clinically localized disease นะครับ ทีนี้ผมขอเริ่มจากการ approach การผ่าตัดก่อนนะครับ อันที่หนึ่งเรา approach ผ่านทาง extra peritoneum นะครับข้อดีคืออะไรนะฮะ เราไม่ต้องเข้าช่องท้องนะครับ ไม่เห็น bowel นะครับ ฉะนั้นเรื่องของ post op bowel ileus เนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับ ถ้ามี urine leak นะฮะ ก็ leak นอกช่องท้องนะฮะ แต่ข้อเสียคือ space ค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าจะเลาะ lymph node เนี่ยก็ค่อนข้าง limit หน่อยนะครับ อันที่สองคือการ approach ผ่านช่องท้องนะฮะ หรือ transperitoneal approach นะครับ ข้อดีคือ space กว้างกว่านะฮะ เราเองเนี่ยจะคุ้นเคยอันนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเลาะ lymph node เนี่ยจะดูทำได้ง่ายกว่านะครับ แต่ข้อเสียคือต้องมีการยุ่งกับ bowel นะครับ post op bowel ileus จะดูมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้า urine leak เนี่ยก็ leak ในช่องท้องนะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยเรา approach ไปที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ไป dissect ตรง Retzius space ก่อนนะครับ อันนี้คือการทำที่เรียกว่า anterior approach นะครับ ซึ่งก็จะเป็น standard เทคนิคที่ทำกันน่าจะมากที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้าด้านหลังก่อนนะครับ ไปบริเวณ rectovesical pouch เนี่ยเพื่อไป dissect ตัว seminal vesicle ก่อนนะครับ ก็เป็น posterior approach นะครับ ซึ่งถ้าเราทำโดยที่เราไม่ได้ยุ่งกับตัว anterior structure เลยนะครับ ก็เป็น Retzius sparing technique ถ้าเราเข้าหลังก่อนนะครับ แต่เราก็กลับมาเข้าด้านหน้าเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นการ combine นะฮะ posterior anterior approach นะครับ อีกอันหนึ่งคือถ้าเรา attack ที่ด้านข้างก่อนเลยนะครับ ไปหาตัว seminal vesicle ก่อนนะครับ แล้วก็เลาะ prostate จากด้านข้างนะครับ ก็เป็นการ approach แบบ lateral approach นะครับ วันนี้ที่ผมจะพูดต่อไปนะครับ จะเป็นที่ผม practice อยู่นะครับ ก็จะเป็น transperitoneal anterior approach นะครับ ซึ่ง step หลักๆสำหรับผมเองจะมี แปด step นี้นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ ไล่ไปทีละอันว่าทำยังไงบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะฮะ approach ตัว Retzius space นะครับ ถ้าเราเข้ามาในช่องท้องเราเปิด port เสร็จแล้วนะฮะส่องกล้องเข้ามาเนี่ยจะเห็นภาพแบบนี้นะครับ ก็จะเห็น bladder นะฮะมี Foley ที่เราใส่อยู่นะครับ ตรง midline ด้านบนก็จะเป็น urachus นะครับ พอเราดึง urachus ลงนะฮะให้ผู้ช่วย traction ช่วยเนี่ยก็เข้า plane นี้ได้นะครับ plane นี้เป็น plane ที่เป็น avascular plane นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเปิดต่อจนถึงบริเวณ vas deferens เพื่อให้ได้ good exposure นะครับทำเสร็จสองข้างนะครับ จะได้ภาพแบบนี้นะครับ จะเห็นมี prostate อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณด้านบนหรือ anterior ของ prostate เนี่ยจะมี fat จำนวนหนึ่งอยู่นะครับเขาเรียกว่าเป็น prostatic anterior fat pad นะครับ ตรงนี้ก็มีข้อมูลหน่อยนะฮะที่มี study เขาก็พบว่ามีจำนวนประมาณสัก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์นะฮะของ fat ตรงนี้ที่มี metastasis นะครับ ฉะนั้นในบาง guideline ก็คือของ อี เอ ยู เนี่ยเขาแนะนำว่าให้เอา fat ตรงนี้ส่งตรวจไปด้วยนะครับ อันนี้คือ step แรก อันที่สองนะครับ การเปิดตัว endopelvic fascia และก็การ control ตัว dorsal venous complex นะครับ จะเป็นวิดีโอตัวอย่างที่ผมทำมาให้ดูนะฮะ อย่างอันนี้นะครับเป็นการเปิดข้างขวาก่อนนะครับ ก็ใช้จี้เปิดนะครับ แล้วก็ใช้ sharp cut ในการตัด fascia ตรงนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น puboprostatic ligament นะครับ ก็พยายามใช้ตัว blunt ช่วยในการแยกตัว pelvic muscle ออกจากตัว prostate แล้วก็เพื่อให้ expose ตัว dorsal vein นะครับ พอทำข้างขวาเสร็จก็ทำข้างซ้ายเพิ่มเติมนะครับ ถัดไปเป็นขั้นตอนการ control นะฮะ ผมเองใช้ตัว suture ligation นะครับ เป็น Vicryl นะ ก็เย็บ dorsal vein นี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการผูกแบบนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นตรงนี้มีนิดนึงที่บอกว่าเราทีนี้เทคนิคในการ control dorsal vein นะครับ ก็จะมีหลายเทคนิคนะฮะ นอกจากการเย็บแล้วนะครับ ก็มีการใช้ตัว endovascular staple นะครับ ใน robot บางคนใช้ bulldog clamp ช่วยนะครับ อาจจะมี device ในการเย็บช่วยนะครับ บางคนตัดเลยแล้วก็เย็บนะครับ ทีนี้มีประเด็นตรงที่ว่าเราควรจะเย็บ dorsal vein เนี่ยก่อนแล้วค่อยตัด หรือตัดก่อนแล้วค่อยเย็บดีนะครับ ในการทำ open surgery นะฮะเราต้องเย็บก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าช่วยเรื่องของ bleeding นะครับ แต่ใน laparoscopy นะฮะที่มีการใช้ pneumoperitoneum มาช่วยเรื่องของ bleeding ได้เนี่ยก็มีคำถามว่าต้องเย็บก่อนหรือไม่นะครับ เพราะว่าเวลาเย็บก่อนเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือบางครั้งเนี่ยมันไป มันไป include structure ที่เกี่ยวข้องกับการกั้นปัสสาวะนะครับ หรือทำให้เรา dissect บริเวณ apex ได้ไม่ดีนักนะครับ ส่งผลต่อเรื่องของ continence หรือเรื่องของ apex margin หรือเปล่า อย่างเงี้ยอันนี้คือคำถามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกัน อันนี้ก็จะเป็น systematic review ที่เขาพยายามเทียบ สอง วิธีนะครับ เย็บก่อนกับเย็บหลังนะครับ มาดูอันแรกนะครับ เรื่องของ blood loss blood loss เนี่ยยัง favor ไปในทางเย็บก่อนอยู่นะครับ ว่าจะ bleed น้อยกว่านะครับ ส่วนในแง่ของเรื่องของ margin ที่ positive ที่ apex เนี่ย favor ไปในทางเย็บทีหลังนะครับ ส่วนในแง่ของ continence rate เนี่ยพบว่าไม่ได้แตกต่างกันนะครับ จะเป็น สาม เดือนหรือ rate ที่ หนึ่ง ปี ฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลนะครับ ที่ผม practice เองเนี่ยผมเย็บก่อนนะครับ ผมว่ามันช่วยเรื่องของ bleeding ได้พอสมควร เวลา bleed แล้วก็สามารถ dissect ตัว urethra และก็ apex ได้ดีกว่า อันนี้สำหรับผมนะครับ แต่ก็คงแล้วแต่ surgeon experience นะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างในการทำนะครับ ถัดไปนะครับเป็นการ manage บริเวณ bladder neck นะครับ ถ้าเรามาดู anatomy เนี่ยบริเวณ bladder neck เนี่ยจะมี smooth muscle อันหนึงอยู่บริเวณ bladder neck นะครับ หน้าที่คือช่วยในการโฮปัสสาวะขณะ resting นะครับไม่ให้เล็ดออกมา ฉะนั้นถ้าเราตัด prostate ออกนะครับ เราควรจะเก็บ smooth muscle บริเวณนี้ไว้นะครับ แล้วก็ทำการต่อแบบนี้นะครับ อันนี้คือการทำเขาเรียกว่า bladder neck preservation นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแรกที่ผม อันแรกนี่คือเป็นที่ผมไม่ได้ preserve นะครับ เวลาเข้าเนี่ยก็ขึ้นมาทาง bladder neck มากหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูซิว่าอันไหนคือ prostate แล้วก็ไป dissect ต่อ ฉะนั้นเวลาทำเสร็จเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณ bladder neck ที่เราตัดเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ เวลาต่อก็คงต้องมีการทำ reconstruction นะครับ ส่วนอันนี้เป็นที่ผม preserve นะครับ ก็พยายามเข้าไปหาบริเวณรอยต่อระหว่าง bladder กับ prostate ให้ดีนะครับ แล้วก็ค่อยๆ dissect fat plane ตัวนี้แยกซ้ายและก็ขวานะครับจนกระทั่งเห็น Foley cath นะฮะแล้วก็ค่อยๆทำการตัด ฉะนั้นเวลาตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยบริเวณ bladder neck จะค่อนข้างเล็กแบบนี้นะครับ อันนี้คือการทำ bladder neck preservation ทีนี้มาดูข้อมูลกันนะครับ ก็จะพบว่าถ้าเราสามารถทำ bladder neck preservation ได้นะครับ เรื่องของ continence rate เนี่ยดีกว่าอย่าง significant นะครับ ไม่ว่าจะเป็น early หรือ late ที่ หนึ่ง ปีก็ตามนะครับ แต่นะครับก็แลกมาด้วยเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่จะมีปัญหาเรื่องของ margin ที่ positive บริเวณ bladder neck หรือ prostatic bed มากขึ้นนะครับ อย่างใน study นี้เขาก็พบว่าเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเกือบประมาณ สอง เท่าถึงสองถึงสาม เท่าตัว กับถ้าไม่ได้ bladder neck preserve นะครับ ฉะนั้นเราควรระมัดระวังนะครับในเคสที่มี tumor หรือ cancer เนี่ยอยู่บริเวณ bladder neck หรือว่า prostatic base นะครับ อันที่สองถ้าต่อมลูกหมากโตมากๆนะฮะอย่างเคสที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยเป็น trilobe นะครับหรือมี median lobe ที่ใหญ่นะครับการทำก็คงจะยากในการ preserve bladder neck หรือเป็นเคสที่เคยทำ ที ยู อาร์ พี มาอย่างเงี้ยก็คงจะยากในการทำ bladder neck preserve เหมือนกันนะครับ ถัดไปครับเป็นการเปิดบริเวณ posterior bladder neck เพื่อไปหา seminal vesicle นะครับของผมเอง step นี้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าผมก็จะมีการเข้าผิด plane อยู่เป็นประจำนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะฮะวิดีโอแรกเป็น plane ที่ผมเข้าถูกนะฮะฉะนั้นจะเห็นว่า bladder neck เนี่ยคือตำแหน่งที่ผม mark ไว้นะครับ ฉะนั้น plane ที่เราควรจะเข้าเนี่ยก็เป็น plane นี้ตรงรอยต่อระหว่าง prostate และก็ bladder neck ฉะนั้นถ้าเราทำถูก plane เนี่ยมันจะเข้าไปอย่างเงี้ยฮะเป็น fat plane ไปเรื่อยๆ bleed ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็จะไปหาตัว vas deferens แล้วก็สามารถเลาะ seminal vesicle ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้าผิด plane เป็นยังไงนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ plane ที่ถูกต้องน่าจะเป็นบริเวณนี้ใช่ไหมฮะรอยต่อตรงนี้ แต่ผมไปเข้าสูงขึ้นหรือ distal กว่า จะเห็นว่ามันอย่างนี้ฮะ ฉะนั้น plane นี้ที่เราเข้าไปเนี่ยมันคือ plane ที่เข้าเนื้อ prostate gland นะครับ เวลา dissect ก็จะทำไม bleed จังเลยนะฮะทำไมไม่ได้เป็น fat plane อย่างที่เราถูก plane แล้วก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้แปลว่าเราเข้าผิด plane แล้วนะครับ อาจจะต้องถอยออกมานิดนึงที่ proximal หน่อย แล้วก็หา plane ที่มันถูกต้องนะครับเพื่อไปหา vas deferens แล้วก็ seminal vesicle ต่อนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเคสที่ต่อมลูกหมากโตมากๆ เป็น trilobe นะครับ ที่เรากังวลหรือกลัวคือเราอาจจะไป injury ต่อตัว orifice หรือตรง ureter นะครับ ฉะนั้นเอาไงดีล่ะ ก็ต้องเห็นว่าอันไหนคือ orifice ก่อนนะครับ อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างว่าอันนี้คือ orifice นะนะครับ ก็พยายามเข้าด้านข้างก่อนนะครับ อย่างอันนี้ฮะ อันนี้ขวา อันนี้ซ้าย ตำแหน่งของ orifice ก็ต้องประเมินให้ดี แล้วก็พยายามขยับขึ้นไปหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของ injury อย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสที่เคย ที ยู อาร์ พี มานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเวลาเข้าเวลาเข้าไปเนี่ย มันก็จะมี scar บริเวณ bladder neck นะฮะ ฉะนั้นเวลาทำก็อาจจะไม่ได้เห็น fat plane ที่สวยเหมือนเคสที่ไม่เคย ที ยู อาร์ พี มา ก็ต้องค่อยๆทำนะครับ โอกาส rectal injury ก็จะมากขึ้นหน่อยในเคสพวกเคย ที ยู อาร์ พี มานะครับ ถัดไปนะครับเป็นการ control ตัว pedicles นะครับ แล้วก็พิจารณาการทำเรื่องของ nerve sparing นะฮะ มาเริ่มจาก anatomy ของ fascial plane ในการทำ nerve sparing ก่อนนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นว่าอันนี้คือตำแหน่งที่เป็น prostatic capsule นะครับ แล้วก็จะมีตัว prostatic fascia หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเป็นตัว levator ani fascia นะครับ ซึ่ง nerve นะครับจะอยู่บริเวณสอง สอง fascia นี้นะฮะ ฉะนั้นถ้าเราเข้าบริเวณชิดแคปซูล prostate gland นะครับ ก็เป็น plane ที่ชื่อว่า intrafascial plane นะครับ ถ้าเราเข้าระหว่างสอง fascia นี้นะครับ ก็เป็น plane ที่ชื่อว่า interfascial plane นะฮะ ถ้าเราขยับออกไปไกลหน่อยก็จะเป็น extrafascial plane ฉะนั้นถ้าเราเข้า intrafascial plane ได้โอกาสเก็บ nerve ก็จะมากที่สุดนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง plane ที่ดูจากการทำ laparo นะครับ จะเห็นว่า plane ที่อยู่ใต้ต่อตัว prostatic fascia ก็จะเป็น plane ที่ชื่อว่า intrafascial นะครับ plane ที่อยู่ระหว่างสอง fascia ก็จะเป็น interfascial plane นะครับ ทีนี้ทิศทางของการทำ nerve sparing นะครับ อันแรกคือถ้าสมมติเราเริ่มจากการเริ่มต้นเก็บ nerve ที่บริเวณ base ไปที่ apex นะครับ ก็เป็น plane ที่ก็เป็นการทำ antegrade direction นะครับ แต่ถ้าเราย้อนศรกลับมาเหมือนทำ open นะฮะ เริ่มจากตัว apex มาที่ base ก็เป็นการทำแบบ retrograde dissection นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็นการเข้าไปที่บริเวณ Denonvilliers fascia นะครับ การทำก็พยายามให้ผู้ช่วยนะฮะดึงยก vesicle seminal vesicle ขึ้นช่วยกันนะครับ แล้วก็ track ข้างล่างให้ดีนะครับ แล้ว plane นี้ก็เข้าไปก็มีการใช้ sharp cut เป็นหลักนะครับ แล้วก็ผมเองก็ใช้ blunt ช่วยร่วมด้วย เพื่อ dissect ไปถึงบริเวณ apex นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการตัวอย่างของการทำ nerve sparing นะฮะข้างซ้ายนะครับ ก็ใช้ sharp cut นะฮะในการตัดนะฮะผมทำเป็น antegrade direction นะครับ แล้วก็อันนี้ทำเป็น intrafascial plane นะฮะจะเห็นแคปซูลของ prostate ค่อยๆ ขึ้นไปด้าน apex ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ข้อมูลนะครับก็พบว่าถ้าเราทำ nerve sparing surgery เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นนะครับของ rate ในการเกิด positive surgical margin ข้างที่เราเก็บ nerve นั้นนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่มันเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราเลือกเคสยังไงในการทำ nerve sparing นะครับ เราไม่ควรทำนะฮะในเคสที่มี risk สูงในการเกิด extra capsular extension ของ cancer นะฮะทีนี้เลือกยังไงนะครับ ในตอนนี้เขาก็มีการใช้ nomogram กันมากขึ้นนะครับ โดยดูพารามิเตอร์ต่างๆ มาดูว่าโอกาสการเกิด extra capsular extension เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ในการพิจารณาการทำ nerve sparing surgery นะครับ อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างของ study ที่เขาทำนะครับ เช่นของตัว Martini เนี่ยเขาก็ใช้ตัว nomogram จากอะไร จาก พี เอส เอ นะครับ จากตัว Gleason Grade Group นะครับ จากตัว percentage ของ tumor ที่ biopsy ได้นะครับ แล้วก็จาก เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็ในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็มีให้เราเลยเรียบร้อยนะครับสำเร็จรูป หน้าที่เราคือกรอกเข้าไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมลองทำดูนะครับ ก็จะบอกว่าโอกาสประมาณเท่านี้นะครับ ถือเป็น risk แบบนี้นะครับ เราควรเก็บ nerve หรือไม่ และเก็บอย่างไรนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง nomogram ที่เขาใช้กันในปัจจุบัน ถัดไปนะครับ เป็นการ dissect บริเวณ apex แล้วก็ urethra นะครับ step นี้นะครับ goal ก็คือว่าเราต้องพยายามเอาเนื้อ prostate apex ออกให้หมดนะครับ โดยที่พยายาม preserve นะครับ urethral length ให้ยาวที่สุดนะอันนี้คือ aim ของ step นี้นะครับ ซึ่ง anatomy ของบริเวณ apex และก็ urethra ก็มีอยู่หลายแบบนะครับ อย่างเช่น อย่างอันนี้นะครับ ก็เป็น apex ที่ไม่ได้ involve ตัว membranous urethra เลยนะครับ หรือบางคนบางก็จะมีการ overlap ด้านหลังของ urethra นะครับ บางคนก็อาจจะ overlap มาด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ หรือบางคนก็อย่างนี้ฮะก็มา overlap ทั้งหน้าหลังเลย ตอนทำก็คงจะยากที่สุดนะฮะใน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 เคสพวกนี้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะที่ผมทำนะครับ ก็เริ่มจากการตัดหรือเปิด dorsal vein ใต้ตำแหน่งที่เราเย็บก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ dissect ดูว่าอันไหนคือ apex อันไหนคือ urethra นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆ ตัดไป พอเห็น urethra ปุ๊บนะฮะ ก็เปิดบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยผมก็ใช้วิธีการยกช่วยนะดูว่าข้างๆเนี่ยอันไหนคือ apex นะครับ ก็พยายามตัดออกให้หมด อันนี้ก็เป็นข้างซ้ายที่ตัด ก็จะประมาณนี้นะฮะในการ dissect บริเวณ urethra แล้วก็ apex นะครับ ทีนี้ถามว่ามีอะไรช่วยไหมก่อนทำนะครับในปัจจุบันเนี่ย เอ็ม อาร์ ไอ ช่วยได้เยอะครับ ในการประเมินว่า apex จะเป็นแบบไหน urethra เราจะ length ยาวแค่ไหนนะครับ อย่างใน study นี้เขาก็ดู เอ็ม อาร์ ไอ เขาวัดตัว membranous urethral length นะครับ โดยวัดจากบริเวณ apex ถึงตัว penile bulb อันนี้คือความยาวของ membranous urethra นะครับจาก เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ซึ่งข้อมูลก็พบว่าถ้าวัดได้ยาวนะครับ โอกาสเรื่องของ continence rate ก็จะดีกว่าสั้น ตรงไปตรงมานะครับ อันนี้คือ study ถัดไปคือขั้นตอนการทำ urethrovesical anastomosis นะครับ Goal คือเราควรจะ precise alignment ให้ดีนะครับ tension free anastomosis นะครับ แล้วก็ไม่ให้มันเกิด stricture free ด้วยนะครับ ถามว่า method มีการ discuss มากมายนะครับ เช่น ควรใช้ barbed suture หรือ non barbed suture ดีนะครับ เย็บแบบ run continuous หรือ interrupt ดีนะครับ ใช้เป็น single needle run เลยนะครับ หรือเป็น double needle run ก็ก็แล้วแต่นะครับ ผมเองผมใช้ตัว non barbed suture เป็นหลักนะครับ เย็บ continuous แล้วก็เป็น double needle single knot suture อันนี้ที่ผม practice นะครับ ทีนี้ study มีอะไรบ้างก็ตัวอย่างนะครับ เป็นการเปรียบเทียบการใช้ barbed กับ non barbed suture ก็พบว่าเวลาเย็บนะครับ ถ้าเราใช้ barbed suture เนี่ยเร็วกว่าแน่นอนนะครับ โดยที่เรื่องของ leakage rate ก็ดูแล้วไม่ได้แตกต่างกันนัก ระหว่าง barbed กับ non barbed suture นะครับ ก็ถ้าใช้ก็คงต้องคุยเรื่องราคาที่สูงขึ้นนิดนึงกับคนไข้เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้เวลาต่อเสร็จปุ๊บเวลามันรั่วนะครับ ที่ผมเองนะฮะเวลารั่วเนี่ย มักจะรั่วบริเวณนี้ฮะ ตรงตำแหน่งเนี้ย ด้านล่างข้างหลังของ urethra ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราทำทำ anastomosis เนี่ยผมเองมักจะให้ มักจะพยายามดูตรงนี้ให้ดีนะครับ บริเวณเย็บตรงนี้ฮะคำที่หกนาฬิกาเนี่ยคงต้องพยายามให้มันดีหน่อยนะครับ ให้ได้คำใหญ่พอสมควรนะครับไม่งั้นมันก็จะ cut through แล้วก็ leak ตำแหน่งที่ผมเห็นที่แสดงให้ดูเมื่อกี้ นะครับ อันนี้คือเรื่องของการทำ anastomosis สุดท้ายนะครับ การเรื่องของการทำ lymph node dissection นะครับ ขอเริ่มจาก boundary หรือ template ในการเลาะก่อนนะครับ อันแรกคือถ้าใช้คำว่า limited เนี่ยแปลว่าอะไรเลาะเฉพาะ obturator nodes นะครับ standard นะครับ จะมีเพิ่มที่ตัว external iliac node นะครับ extended มีเพิ่มที่ตรง internal iliac node นะฮะ ถ้าเป็น super extended นะครับ ก็มีเพิ่มตรงบริเวณ common iliac แล้วก็ presacral node นะครับ อันนี้คือ boundary หรือ template ในการเลาะ lymph node ทีนี้มาดู study สักเล็กน้อยนะครับว่าเลาะเยอะเลาะมาก outcome เป็นอย่างไร นะครับ หมดเวลา เดี๋ยวขออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอันแรกในเรื่องของ result เรื่องของ possible possible ของ lymph node ที่ positive นะครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเลาะเยอะโอกาส node positive ก็สูงกว่านะครับ ซึ่งข้อดีอย่างไรก็เราก็จะ accurate stage ได้ ให้เรารักษาต่อถูก stage มากขึ้น อันนี้คือข้อดีของการเลาะเยอะนะครับ แต่เลาะมากปัญหาก็เยอะนะครับ complication rate ก็สูงกว่าอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ oncological outcome เป็นยังไงนะครับ อย่างใน study นี้เขาดูที่ในเรื่องของ biochemical recurrence rate พบว่าไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ อันนี้คือจาก study นี้ ฉะนั้นเราควรจะเลาะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใน guideline นะครับเขามีการใช้ nomogram มาช่วย นะครับ อย่างตัว เอ็น ซี ซี เอ็น guideline เนี่ยเขาก็ใช้ตัว เอ็ม เอส เค ซี ซี nomogram นะครับ อย่าง อี เอ ยู ก็มีเหมือนกันเรื่องของการใช้ nomogram พอใช้เสร็จปุ๊บ มาดูว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะมี node positive มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกินเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้แปลว่าอะไร เราควรทำการเลาะแบบ extended pelvic lymph node dissection นะครับ อันนี้คือตาม guideline นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เว็บไซต์ก็ทำมาให้เราแบบค่อนข้างใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็กรอกลงไป อย่างตัวอย่างนี้เป็นของ เอ็ม เอส เค ซี ซี นะครับ nomogram ก็จะพบว่าเปอร์เซ็นต์เท่านี้นะนะฮะ เราควรทำการเลาะแบบ extended หรือไม่นะครับ อันนี้คือเรื่องของการเลาะ lymph node นะครับ ก็ผมเตรียมมาทั้งหมดเท่านี้นะครับ อาจจะยังอาจจะยังขาดในแง่ของการทำ periprostatic reconstruction นะครับ หรือการ approach แบบอื่นๆนะครับ ก็คงไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะครับ ขอบคุณนะครับ